ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ลองรับฟังผมบ้าง ลองรับฟังผมบ้าง ไมค์ พิรัชต์ร่ายยาวเปิดใจผ่าน IG ยันไม่มีเจตนาพรากลูกจากอกแม่ ถือว่ากำลังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเลยก็ว่าได้เมื่อหนุ่มไมค์ พิรัชต์ได้ทำการยื่นขอสิทธิปกครองบุตร หรือก็คือน้องแม็กเวล หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาก็ได้มีดราม่าและการออกมาโต้แย้งกันของทั้งทางซาร่าคาซิงกินีผู้เป็นแม่และอีกมากมายล่าสุดวันที่ 15 กันยายนไมค์ พิรัชต์ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าตลอดเวลาหลายปีผมเงียบมาตลอดเพราะคิดว่าการพูดความจริงอาจจะทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีในอนาคตกับลูก ผมสงสารลูก ผมเลยอดทนมาตลอด เพราะคิดว่าสักวันดราม่ามันคงจบไปเอง โดยที่ผมไม่ต้องออกมาชี้แจงความจริงอะไร แต่มันไม่ใช่เลยผมยอมรับช่วงเป็นข่าวแรกๆผมเครียดมากนะครับ เสียการเสียงานเพราะความไม่เข้าใจของคนในสังคม ที่ตราหน้าว่าผมเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ แต่ผมยืนยันสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง และมีหลักฐานหมดทุกอย่าง และผมอยากให้ทุกคนลองเปิดรับฟังในสิ่งที่ผมจะพูดบ้าง และเปิดใจเพื่อให้ผมได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ ผมยืนยันว่าไม่มีคำไหนหรือเจตนาในคำร้อง ที่ยื่นต่อศาลที่ไปพรากลูกจากอกแม่ ผมเพียงไปยื่นคำร้องขอเพื่อใช้สิทธิ์อำนาจปกครองร่วมเท่านั้น มิใช่สิทธิ์ในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว วันที่ซาร่ามาแจ้งผมเรื่องลูกบอกว่าเธอท้อง ผมก็ยินดีรับตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกแล้ว ผมได้ปรึกษาเรื่องการขอตรวจ DNA เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งซาร่าก็คิดว่าตรวจก็ดีจะได้เคลียร์ ณ เวลานั้นมีเหตุการณ์แปลกๆระหว่างซาร่าและผม ทำให้ผมไม่สามารถเชื่อเขาได้อย่างสนิทใจ ถ้าไม่ใช่ลูกผม ผมก็ยินดี support ในฐานะคนเคยคบกัน แต่ถ้าเป็นลูกผม ผมจะได้ช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดพอผมรู้ว่าแม็กเป็นลูกผม ผมก็รับผิดชอบมาตลอดจนถึงวันนี้ ผมจ่ายให้ซาร่าไปเกือบ10 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยอะไรผมก็จ่ายหมด ผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมสังคม ถึงเข้าใจไปแบบนั้นในเมื่อผมจ่ายทุกอย่าง สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดดูไม่มีค่าอะไรเลย สิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือผมอยากเซ็นรับรองบุตร เรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมเข้าใจว่า ผมไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร แต่ซาร่าบอกรอน้องโตก่อน แล้วค่อยให้ลูกตัดสินว่าผมควรเป็นพ่อของน้องหรือเปล่าด้วยตนเอง ผมจะไม่ร้องต่อศาลเลย ถ้าซาร่าไม่กีดกันให้ผมไม่เจอลูก ผมคิดถึงแม็กครับ คือผมไม่ได้อยากแค่เป็นพ่อที่จ่ายเงิน ผมอยากอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขา ได้เห็นเขาเติบโต อยากเป็นพ่อที่ดีของลูก ผมพยายามให้เวลาแม็กเวลเท่าที่ผมจะทำได้ แล้วถ้าวันหนึ่งลูกโตขึ้น และได้กลับมาอ่านข้อความนี้ daddy อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครจะว่าอะไรยังไง หรือคนรอบข้างจะพูดอะไร อยากให้รู้ว่า daddy รักพี่แม็กมากนะครับ และที่ตรงนี้เป็นของแม็กเสมอ